ทางกระทรวงพมเราได้ส่งเจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์นะครับเข้าไปร่วมในขั้นตอนการสืบสวนสอบสวนนะครับแล้วก็มีการพูดคุยกับตัวเด็กนะครับดังนั้นก็ขณะนี้ได้มีการดำเนินการตามกฎหมายนะครับแล้วก็พูดคุยกันเรียบร้อยแล้วส่วนขั้นตอนการดำเนินคดีนะครับแล้วก็แนวทางการดำเนินการคงปล่อยให้เป็นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการนะครับแล้วก็พมเราก็จะเข้าไปร่วมในส่วนบริบทที่กฎหมายได้กำหนดนะครับ ในส่วนของกระทรวงพมเองนะครับเราเข้าได้เฉพาะในส่วนที่ส่งนักสังคมสงเคราะห์เข้าไปส่วนขั้นตอนการดำเนินคดีนะครับการดำเนินการทั้งหลายตัวบทกฎหมายนั้นนะครับถึงแม้จะเป็นเยาวชนนั้นเนี่ยก็ต้องเป็นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็กระบวนการยุติธรรมคือทางศาลนั้นจะต้องเป็นคนตัดสินนะครับแต่ว่าคงต้องไปดูว่าตัวผู้ปกครองของเด็กนะครับมีส่วนร่วมอะไรอย่างไรหรือไม่นะครับซึ่งแน่นอนถ้าหากว่าผู้ปกครองมีส่วนร่วมด้วยก็คงจะเป็นการดำเนินการตามกฎหมายตามปกตินะครับไม่ต้องใช้นักสังคมสงเคราะห์ใดแต่ว่าในกรณีของเด็กทั้งห้ารายนะครับก็ต้องมีนักสังคมสงเคราะห์ตามกฎหมายก่อนนะครับคิดว่าในเบื้องต้นคงจะโฟกัสที่กลุ่มคนพิการเบื้องต้นก่อนเพราะว่าเงินที่เราจะใช้ในการสนับสนุนสถาบันนะครับมหาวิทยาลัยนั้นเป็นเงินจากกองทุนพัฒนาคนพิการนะครับในอนาคตถ้าหากว่าเราสามารถหาเงินกองทุนมาสนับสนุนในส่วนของผู้สูงอายุได้นะครับแน่นอนเราจะขยายไปสู่ผู้สูงอายุนะครับเพราะว่าวันนี้ ด้วยปริมาณ คนสูงอายุที่มากขึ้นนะครับแล้วก็คนวัยทำงานเนี่ยจะค่อยๆลดน้อยลงนั้นเนี่ย เราจะต้องหากำลังการทำงานนะครับ productivity จากไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุและคนพิการนะครับให้กลับเข้ามาทำงานแล้วก็เป็น เรียกว่าบุคลากรทรัพยากรมนุษย์ ที่สำคัญของสังคมนะครับเมื่อสองวันที่แล้วนะครับได้มีบริษัทภาคเอกชนเข้ามาพูดคุยกับกระทรวงนะครับเป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่าใช้แอปพลิเคชันนะครับแล้วก็สามารถที่จะให้คนพิการนั้นเนี่ยลงทะเบียนนะครับไว้ก่อนได้แล้วก็พอไปถึงจะเป็นสถานที่ใดๆจะเป็นห้างสรรพสินค้าหรือสถานที่ราชการนั้นเนี่ยที่มีบริการนี้อยู่ก็สามารถจองที่จอดรถสำหรับคนพิการนะครับแล้วก็ใช้แอปพลิเคชันเปิดแล้วก็มันจะมีเป็นเหมือนคานกั้นเอาไว้นะครับพอใช้แอปพลิเคชันตัวนี้ว่าไปถึงแล้วนะครับคานมันก็จะลดลงซึ่งเป็นการป้องกันไม่ให้คนปกตินะครับไปใช้อภิสิทธิ์ของที่จอดรถคนพิการแต่ว่าเบื้องต้นก็ได้ขอให้ทางกรมพัฒนาคนพิการนั้นเนี่ยได้พูดคุยแล้วก็หาพื้นที่ทำโครงการนำร่องเสียก่อนนะครับเพราะว่าต้องอาศัยทั้งภาคเอกชนแล้วก็พื้นที่ของภาครัฐด้วยนะครับก็ในเร็วๆนี้น่าจะมีความคืบหน้าเดี๋ยวขอถ้าคืบหน้าอย่างไรจะนำรายงานให้สื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนได้ทราบในอันดับต่อไปนะครับ